จ้าแม่รู้บ้างไหม ว่าดวงใจ ดวงนี้เป็นห่
ให้แพรวพราวค้างฟ้าที่น่าชม
วง จากลูกน้อยที่แม่ห่วง เมืองหลวงสิวิไล ไกลบ้าน คิดถึงแม่
วันแม่ Nadech ได้ทำอะไรบ้างคะเมื่อเช้านี้นะคะ
ครับผมก็เมื่อเช้านะครับก็บอกรักแม่ไปแล้วครับอาจจะไม่ได้บอกรักแม่โดยตรงแค่บอกว่าสุขสันต์วันแม่อะไรอย่างนี้ฮะก็อยากฝากถึงน้องๆทุกคนนะครับวันแม่นี้นะครับก็ขอให้ทุกคนนะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
เป็นคนดีของแม่นะครับผมแล้วก็ ขออวยพรให้กับคุณแม่ของทุกคนด้วยแล้วกันฮะขอให้มีสุขภาพแข็งแรงครับผมอ่า
ค่ะ
พระคุ้มครองครับมีเงินทองไหลมาเทมาครับผม
เอาอีกแล้วไหลมาเทมาอีกแล้ว
I could fly higher than an eagle. For you are the wind beneath my wings.
เค้กชิ้นแรกค่ะคุณแม่ ค้างค่ะค้าง โอ๊ยเดี๋ยวเดี๋ยวขอโทษค่ะ เป็นมันย้อนแสงไปหน่อยนะ จบจบจบ ไม่ได้อะแอน ที่เหลือ What happened, Mommy? What happens if the cake falls over?
It's okay.
No, no. What does it mean usually?
เราจะได้ไม่ต้องแต่งงานอีกไง โอ้ยแล้วขนาดนี้ไม่
เอามาเออเราบังเราบังตัวกัน
ยังไงอะ
เล่นเถอะ
For you are the wind beneath my wings.